ทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช 2567 ผลัดที่ 3 ที่รักทุกนาย รองผู้บัญชาการพร้อมผู้บังคับบัญชา และกำลังพลของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง มีความยินดี และขอต้อนรับทหารใหม่ทุกนาย เข้าสู่การเป็นทหาร ในรั้วของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ซึ่งเป็นหน่วยกำลังรบหลักหน่วยหนึ่งของกองทัพเรือ และจะได้เข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง โดยจะเป็นการให้ความรู้พื้นฐานเบื้องต้น ก่อนที่จะแยกย้ายไปตามหน่วยขึ้นตรงของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งต่อไป จึงขอให้น้องๆทหารใหม่มีความตั้งใจในการรับการฝึกอบรมจากครู พร้อมทั้งดูแลสุขภาพร่างกาย ให้มีความแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา ปัจจุบันผู้บังคับบัญชาของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง มีนโยบายให้ทหารทุกนายอยู่ร่วมกัน และรักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง เพิ่มมาตรฐานความปลอดภัย และการดูแลเอาใจใส่จากผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น เหมือนลูกเหมือนหลาน ในระหว่างรับราชการทหาร เมื่อท่านได้รับเข้าการฝึกอบรมตามระยะเวลาที่กำหนดแล้ว ท่านจะเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง มีระเบียบวินัย มีความรู้ความสามารถ และขอให้มั่นใจได้ว่า ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น และครูฝึกทุกคนจะดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี